สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่อง One I will นะคะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นคลิปพิเศษนะคะ ให้เพื่อนๆดูอันนี้ก่อน กระเป๋าชิ้นนี้นะคะสำหรับใครที่ นี่นะคะสำหรับใครที่เข้าไปดูคลิปนะคะเป็น กระเป๋านะคะจากเศษผ้าแบบที่2นะคะก็คือใบนี้ แล้วก็เจ้าของกระเป๋าใบนี้ก็คือนี่เลยค่ะเพื่อนรักค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> นะคะเพราะว่าอันนี้เป็นเศษผ้านะคะที่เพื่อนนำไปตัดเป็นชุด แล้วก็เหลือนะคะ เหลือจากตรงนี้ก็เลยเอามาทำนะคะทำเป็นกระเป๋านะคะ ทางเพจ One I will และช่อง One I will ของเรานะคะ ก็ได้นำมาทำเป็น สื่อการสอนการตัดเย็บนะคะ ถุงผ้านะคะ ตอนนี้ก็ลงคลิปให้เพื่อนๆดูกันฟรีๆแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็มอบให้เพื่อนเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็มีแมสนะคะ นี่เศษผ้าที่เหลือนะคะ เราก็มาเย็บเป็นเนี่ยหน้ากากนะคะ หน้ากากผ้าใส่ได้2ด้านนะคะ อันนี้ก็มอบให้ชุดเดียวกันต้องไปด้วยกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะทำไมถึงต้อง มาถ่ายวิดีโอที่นี่นะคะ จริงๆวันนี้มาทำธุระที่ดินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ คนเยอะมากค่ะ ก็รอคิวนะคะ แล้วพอดีเพื่อนก็มาจากเกาะสมุยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะนำผ้าที่นางเก็บไว้นะคะ <laughs> หลายชิ้นเยอะมากเลยค่ะ เพื่อจะเอามาสนับสนุนนะคะ เพจของเรา YouTube ของเรานะคะ ในช่องของเราว่าเผื่อจะเอาไปแบบ คิด ทำอะไรได้บ้างนะคะ สำหรับเพื่อนคนนี้นะคะ มีความพิเศษนะคะ พิเศษมาก เพื่อนคนนี้จะทำขนม เก่งมากนะคะ พี่หญิงเยาเนี่ยจะทำขนมเก่งมากทั้งขนมไทยทั้งขนมฝรั่งนะคะ ตอนนี้นะคะ พี่หญิงเยาก็มีเพจของตัวเอง ชื่อเพจอะไรคะ
เพจ Ying Yao Cafe ค่ะ
ค่ะ เพจ Ying Yao Cafe เพื่อนๆเข้าไปรับชมได้นะคะสำหรับตอนนี้นะคะ พี่หญิงเยาทำอะไรบ้างคะ
ตอนนี้เริ่มทำ พายแอปเปิลชีสทาร์ต
พายแอปเปิลชีส
ซึ่งทุกอย่างจะเป็น homemade หมดนะคะ แม้แต่กระทั่งการคัดสรรสับปะรดมากวนไส้สับปะรดเอง ซึ่งตัวไส้สับปะรดเนี้ยจะมีความพิเศษตรงที่เราไม่ใช้น้ำตาลเลย จะใช้รสชาติธรรมชาติของสับปะรด ความหวานความเปรี้ยวจากตัวสับปะรดที่เราคัดสรรเองนะคะ
นี่แค่แกะนะคะ ดมหอมมากแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะ เนื้อสับปะรดนะคะ เป็นชิ้นอร่อยมากเลยค่ะ อร่อยไม่เหมือนสับปะรดกวนที่อื่นนะคะ อันนี้เทคนิคก็ต้องอยู่ที่ผู้ทำนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ ขนมนะคะ จะมีหลายๆแบบนะคะ ในเพจนะคะ เพจอะไรนะคะ
Ying Yao Cafe ค่ะ
ในเพจ Ying Yao Cafe ค่ะ เพื่อนๆเข้าไปชมได้เลย โดยเฉพาะนะคะ ขนมไทยทองเอกค่ะ
อ๋อจ่ามงกุฎหรือเรียกอีกอย่างดาราทองค่ะ
อ๋อดาราทองใช่ไหม
ค่ะ
อร่อยมาก แล้วก็สวยงามมากนะคะ ประณีตมากนะคะ อันนี้อร่อยมากเลยนะคะ ฝากนะคะ เพจนะคะ Ying Yao Cafe นะคะ เป็นของเพื่อนนะคะ เป็นงานที่เราช่วยเหลือกัน อุดหนุนกันนะคะ พวกเศษผ้านะคะ หลายๆชิ้น ผ้าหลายๆชิ้นนะคะ ทาง One I will เรานะคะ ก็ซื้อมาจากเพจของเพื่อนๆนี่แหละค่ะ อุดหนุนกันนะคะ ส่วนใครที่ชอบขนมทานกับกาแฟนะคะ ทานกับกาแฟ ทานกับของว่างนะคะ ช่วงที่เราพักจากการเย็บผ้านะคะ ก็ฝากเข้าไปชมเพจนะคะ พี่ Ying Yao Cafe นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ กับการทำงานนะคะ เราสองคนก็มีสิ่งที่เราทำและเรารักนะคะ ในมุมของเราทางด้านนี้ก็รักในการตัดเย็บการถักนะคะ ทางด้านพี่ Ying Yao Cafe นะคะ ก็รักในการทำขนมค่ะนะคะ เราก็เนี่ยค่ะ มาจอยกันเจอกันนะคะ ก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ได้เข้าไปชมของดีๆ ของอร่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าอีกนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ